เน้นความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงต่างๆป่วย โอกาสรอด 5% ก็รอดนะโดยเฉพาะพวกที่ลูกหลานที่เอ็นไม่ติดต่างๆนะเอ็นได้ 100% เลยที่ทำมา
อาจารย์คะวัดเทพพลนะคะวันนี้
แดง ครับว่าเทพพล
จุดแรกจะเป็น
เจดีย์ศรีเทพพลอยู่ทางขวามือ
โอ้โห
เจดีย์ศรีเทพพล
สวยมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นเจดีย์หลักแล้วเข้ามาจะสักการะก่อน
อยากให้อาจารย์เล่าความศักดิ์สิทธิ์ความสำคัญที่ไปที่มาของสมเด็จองค์พระปฐมค่ะ
ก็เริ่มมาจากก็จะมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่ทางนี้นะ แล้วก็จะมีหลวงปู่ปาน
ทางนี้
อาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระบานมโคมาไหว้ก็ขอพรนะขอความสำเร็จขอความเจริญรุ่งเรืองนะไม่ได้เน้นโชคลาภเน้นความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงต่างๆส่วนร่ำรวยก็ต้องขอจากหลวงปู่ปานนะคาถาเงินล้าน
ค่ะ คาถาเงินล้านที่ดังๆในโลกโซเชียลตอนนี้
ใช่ ใช่หลวงปู่ปานเลยนะ
ค่ะ
ยานเกาะเพชรต่างๆนะห้อง108จบนะสมหวังเลยนะ108จบ คาถาเงินล้าน
แล้วคนที่มาขอแล้วได้เยอะไหมคะที่ผ่านมา
ก็หลายๆอันนะส่วนมากจะให้บริกรรม108จบนะแล้วก็ขอเป็นเรื่องๆไป
อาจารย์ทำไมต้อง 108จบ
เมื่อได้ 108จบเป็นมาตรฐานนะสำหรับคนทั่วไป
ค่ะ
ที่ไม่ได้สภาวะของฌานต่างๆนะก็ควรจะบริกรรมสัก108จบถ้าไม่ถึงก็56จบนะอันนี้บริกรรมแบบพุทธคุณ
ค่ะ แล้วก็ถ้าประจำวัน
หรือ 38 จบ
9จบได้ไหมคะ 3 จบ 9จบ
9 จบก็ได้ก็จะน้อยหน่อย นะถ้า108จบก็จะให้ผลเต็มที่กว่าเป็นครั้งๆไป
คาถาเงินล้านอันนี้เลยใช่ไหมคะ
ตามนี้เลยฮะ
พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะอาจารย์ อาจารย์เรามาอยู่กันที่ศาลาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะคะ
ใช่เมื่อเข้าวัดมาแล้วก็เป็นจุดไหว้ที่สองขวามือนะจะถึงก่อนเลย
ตรงนี้เป็นศาลาของพระองค์สำคัญ2รูปเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ศาลาหลวงปู่เทพโลกอุดร
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักเลยชื่อศาลาแล้วก็มีหลวงพ่อชนรงค์
ค่ะ
เจ้าตลับวิชาสายในดงนะหลวงพ่อชนรงค์ซึ่งก็วิชาที่ดังสุดก็คือฟั่นเทียน นะแล้วก็น้ำมนต์เจ็ดขัน ถ้าเป็นครูบาอาจารย์สายฤทธิ์นะฮะพวกเล่นพระเซียนพระต่างก็จะรู้จักดี สายฤทธิ์ อภินิหารต่างๆซึ่งหลวงปู่เทพโลกอุดรก็เช่นกันนะหลวงปู่เทพโลกอุดรก็ถือว่าเป็นแนวเป็นครูบาอาจารย์ของครูบาอาจารย์เกจิทั้งหลายนะก็มักจะเอ่ยถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรตลอด
ค่ะ
นะถึงแม้จะไม่เคยเห็นก็จริงนะแต่ท่านเจ้าอาวาสที่นี่ก็มีความผูกพันกับท่านด้วยหลายๆครั้งแล้วก็สร้างท่านหลายรุ่นแล้ว
งั้นปอถามนิดหนึ่งความเชื่อในเรื่องของการรดน้ำมนต์นะอาจารย์มีมาตั้งแต่โบราณเนี่ยจริงๆแล้วคนที่รดน้ำมนต์แล้วจะโชคดีจริงไหม
ครับ ก็อยู่ที่ศรัทธาแล้วก็อยู่ผู้ที่รดน้ำมนต์ด้วยต่างๆแต่ต้องมีความเชื่อก่อนมีความศรัทธาก่อนถ้าอยู่ดีๆลองดูลองดูไม่มีผลหรอกฮะ
ค่ะ อย่าพูดว่าลอง
จะลองดูเป็นยังไงต่างๆไม่มีผลนะซึ่งคนมาสวดเทียนที่นี่ก็ได้ผลมากมาย
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นป่วย โอกาสรอด 5% ก็รอดนะ
เป็นความเชื่อนะ
และโดยเฉพาะพวกที่ลูกหลานที่เอ็นไม่ติดต่างๆนะเอ็นได้ 100% เลยที่ทำมา สำเร็จทุกคนยังไม่พลาดเลย
อาจารย์คะศาลานี้เป็นศาลาของ
หลวงพ่อโสธรนะฮะ สร้างหลวงพ่อโสธรแล้วก็มีรูปของอดีตเจ้าอาวาสนะ
อ่า
ถ้าได้องค์ขวามือหลวงปู่เจียม
องค์นี้เลย
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรุ่นประมาณ 5-6 รุ่นก่อน
อือฮึ
เป็นผู้พัฒนาวัดนี้ในรุ่นแรกๆเลย
อืม
ชื่อเสียงมา ทางสายฤทธิ์ด้วยนะอักขระเวทมนต์คาถาต่างๆแล้วก็กรรมฐานที่นี่แล้วก็จะมีรอยพระบาทสักการะบูชาซึ่งคนก็มาบนขายที่ต่างๆนะ
อืม ค่ะ โอ้อันนี้เป็นสายมู
ต่างๆไปของานขอต่างๆไปหลวงพ่อโสธร หรือมานั่งกรรมฐานที่นี่ก็ถือว่าเย็นดีแล้วก็มาที่วิหารกลางน้ำ
เย็นมาก
ศาลาหลวงปู่ใหญ่นะองค์ใหญ่
อืม
จะมีน้ำรอบๆเลยนะเป็นศาลาเก่าแก่ร่วม100 ปีนะ100 เศษ
อาจารย์ปอสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์และความโบราณมากเลย
เก่าแก่เก่าแก่เป็นวิหารที่คนมาน้อยนะคนไม่เคยรู้ ใครมีลูกหลานเรียนหนังสือไม่เก่ง หรือพูดช้าเกิดมาแล้วพูดช้าต่างๆก็พามาไหว้ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
กราบไหว้ที่นี่ให้สติปัญญาดี
อาจารย์ปอถามเป็นความรู้นิดนึงว่า เราจะทราบได้ยังไงว่าพระพุทธรูปองค์นี้พระพุทธรูปองค์นั้นมีความศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไร
อ๋ออันนี้เขาก็ถือว่าศรัทธาต่อกันมาขอต่อกันมาแล้วได้ในสิ่งนั้นๆก็เลยจะเน้นแต่เรื่องนั้นๆไป อย่างองค์วิหารองค์ใหญ่นี่ก็ถือว่าเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาสติปัญญาแสดงว่ารุ่นก่อนๆเนี่ยคงมีขอต่อกันมา
อืม แล้วก็ประสบความสำเร็จ
แล้วก็จะได้ในเรื่องนั้นๆที่นี่คนไม่เคยมาขอเรื่องที่ดินขายที่ต่างๆไม่เคยมีขอหวยไม่เคยมี ขอเรื่องปัญญาอย่างเดียวให้ลูกหลานต่างๆแล้วก็สอบเรียนเข้าเอ็นต่างๆชิงทุนไปต่างประเทศ
ค่ะ ก็จะประสบความสำเร็จตรงนี้โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากราบลาหลวงพ่อใหญ่ขอบารมีให้มีสติปัญญา
ใช่ใช่ สาธุ ครับ
ให้ผู้ชมที่ได้ดูมีสติปัญญาเพิ่มพูนในการใช้ชีวิตแล้วก็รอดพ้นปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์